ผิดอะไรครับเดี๋ยวผิดอะไรก่อนครับเมื่อกี้ผิดอะไรกัน หมดยกอ่ะโอเคเอาวิดีโอ replay
ถ้าแข่งจริงแล้วกระโดดอย่างนี้ได้ ยกได้เลย
คือการกระโดดเมื่อสักครู่นี้มันไม่ใช่เอาไว้วิ่งแต่เป็นพฤติกรรมไม่เหมาะสมของนักกีฬา เทโก้ได้ อะไรเขาขออะไร เทโกโดดขอพฤติกรรมไม่เหมาะสม เขาขอไม่ได้เพราะเขาต้องขอฝ่ายตรงข้ามคือออกมาล้มยึดครับ เอาเปลี่ยนครับเปลี่ยน